ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ วันนี้อากาศร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ยอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ ก็บรรยากาศก็ดูเหมือนฝนจะตกคือเก่านะคะ ลุงเสือปูกระเบื้องนะคะ
ได้ตัว
ห้องคือเอาร่องใหญ่ ร่องใหญ่
แล้วแต่ช่างคนละช่างเนาะ
บ่งาม ร่องใหญ่ ตัวบ่ได้เบิ่งบ่ ตัวร่องใหญ่
หมดแล้วเห็นงานเขาเลย อันนี้
โอ้โหคักแท้
ป่านนี้มันยังอยู่ปลอด
โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้ยน้ำมันหมูออกแล้วพี่น้องเอ้ย ผนังก็ ยังยาแนวนะคะ เอฟ ซี ห้องนี้ก็ใกล้เสร็จนะคะ เอฟ ซี เนาะวันนี้ช่างไม่ได้มานะคะ เพิ่นน่าจะ ติดภารกิจเนาะงานแต่งหลานสาวเพิ่นบ่มื้อนี้นะเพิ่นก็เลยไม่ได้มานะคะ ลุงเสือก็มาปูรอห้องนี้นะ หนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าด้านหลังเราก็ต้อง slope นะคะ เพราะว่าน้ำจะได้ไหลลงท่อนะคะ ส่วนข้างหน้านี่ก็จะสูงนะคะ มันก็จะขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ปูนกาวเบิดแล้วที่เบิดแค่นี้บ่
เออเบิดเท่านี้ล่ะบอกอีแหล่ซื้อเราบ่เอาเงินให้เขาบ่บอกเขาซะ
เอา
บอกเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าบ่ให้มันไปซื้อร้านมันคำโอ้ยเพราะว่าซื้อมาเพื่อมันอยู่ปูนแต่ก็บ่ต้องใส่
บ่ใส่มันก็สิเป็นหยังแต่ปูห้องครัวก็ยังบ่ได้ใส่
ห้อยมันแล้วห้องครัว
อากาศร้อนคักร้อนแน่นะ เอฟ ซี เกิบเจ้าบ่นี่มันเกิบเจ้าบ่นี่
อืม เพราะว่าไปกินไปถึงฮะ
พูน่ะเลาะหาเกิบบ่บัดนี้
อืม
<laughs> ข้อยเห็นแต่เช้าพู้น
นี่ก็ยังใส่จริงเดียวนั่นบ่กินซะด้วย
พู้นน่ะร้อนมากจริงๆนะ เอฟ ซี วันนี้ดูท้องฟ้า โอ้ฝนสิตกอีกแล้วแหลมาอีกแล้วผู้ท้องฟ้ามืดเลยนะ เอฟ ซี นะคะ ตกกลางคืนอีกแท้ๆมันโอ้ร้อนผิดปกตินะ เอฟ ซี ร้อนมากๆเลย แบบไม่มีลมเลย ต้นไม้ยืนคิงนิ่งเลยนะคะเบิ่งนะคะนะคะท้องฟ้านะคะ มืดมาก ตกกลางคืนอีกวาดแมงเมานะพี่น้อง กวาดภาษากวาดไปสองสามรอบแล้วนะคะนะกวาดไปก็ปลิวไปนะคะ ต้องมีพัดลมใหญ่ๆเนาะเป่า พัดลมใหญ่ๆแบบอยู่โคกหนองนาเนี่ย เอฟ ซี มาเป่าออกไม่ต้องกวาดเลยนะคะเอ้ยฮ้อนคักลุงเสือก็จนได้แก้ผ้าใส่แล้วพี่น้องแก้เสื้อใส่เสื้อบ่ไหวนะร้อนมากค่ะก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ